กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมจะมารีวิว บีบีกันกระบอกที่สามในชีวิตของผมแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าการรีวิวครั้งนี้จะไม่ใช่การรีวิวปกติเพราะมันคือการรีวิวพร้อมกับเช็คสภาพสินค้านะครับเพราะมันเป็นของมือสองนะครับผมผมก็จะมาตรวจสอบดูนะครับว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ามันเจ๊งแล้วนะครับเขาเลยขายมือสองนะครับก็เอาเป็นว่ากระบอกนี้ครับคือกระบอกหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยที่เป็นสาวก เอ เค นะครับผมก็ต้องมีสักกระบอกติดบ้านไว้บ้างนะครับผมก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง นี่นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็คือซื้อมือสองมาแบบว่าเจ้าของเก่าเขาไม่ได้เก็บกล่องไว้นะครับก็คือได้มาเป็นกล่องพัสดุนะครับแล้วก็แกะมาแล้วข้างในก็เป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมพร้อมกับดอทนะครับแล้วก็ตัวรางเสริมที่ใส่แทนศูนย์หลังของ เอ เค นะครับผม ตัวนี้นะครับผม มียี่ห้อเดียวนะครับก็คือ CYMA นะยี่ห้อหนึ่งน่าจะเป็น แอล ซี ที นะถ้าผมจำชื่อยี่ห้อไม่ผิดแต่ว่ายี่ห้อนั้นไม่น่าจะมาขายมือสองถูกขนาดนั้นครับผมก็เลยคิดว่าอันนี้แหละคือตัว CYMA นะครับผม ผมจำเลขรหัสแบบเป๊ะๆไม่ได้ครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนี้คือรุ่น Romania นะครับเป็นรุ่นที่มันจะมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับก็คือนี่ครับตรงปากกระบอกนะครับผมจะมีการแต่งมาแล้วนะครับผมแล้วก็ กริบมือนะครับผมกริบมือกริบมือของมันจะเป็นแบบว่าเห็นไหมครับมันเป็นกริบโพลิเมอร์นะแล้วก็มีรอยขรุขระขรุขระนะครับเป็นกริบกันลื่น ซึ่งปกติถ้าเป็นตัว เอ เค ตัวเก่าที่เห็นนะครับก็มันจะเป็นไม้นะเป็นไม้ลงแลกเกอร์เหมือนกับข้างหน้าเนี่ย และสุดท้ายครับจุดเด่นของมันก็คือนี่ เห็นไหมครับนี่คือพานท้ายแบบ พับได้นะครับผมพานท้ายพับข้างก็จะ แบบนี้นะครับ พับมาเป็นแบบนี้สามารถใช้เวลาสถานการณ์ ซี คิว บี ได้นะครับ พับได้แล้วก็ โอเคอยากเล็งก็สามารถเล็งได้ แบบนี้นะครับผม โอเค ก็รีวิวแบบฟีเจอร์คร่าวๆของมันไปแล้วนะครับผมต่อไปก็เป็นการรีวิว สภาพนะครับว่ามันผ่านสงครามมาแล้วกี่สงครามนะครับผมโอเค เดี๋ยวจะเริ่มแต่หัวจรดท้ายเลยนะครับผมนี่จะเห็นได้ว่าแบบมีสภาพนะครับดูออกเลยว่าเจ้าของเก่าเขาใช้งานอย่างสมบุกสมบันมากนะครับดูโอ้โห นี่คือ ฝั่งซ้ายมือนะครับผม และก็ฝั่งขวามือนะครับก็ เช่นกันนะครับเห็นความสมบุกสมบันนี่ไหมอือหือ นี่นะครับผม โอเคนะครับผม สภาพภายนอกไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่เครื่องในมันยังไม่เจ๊งก็พอนะครับผม แต่ว่าของกระบอกนี้ครับผม เราจะตรวจเช็คสภาพ สาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็มี ว่าเครื่องในมันใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับ ก็คือเอาแบตมาเสียบดูแล้วก็ลองยิงดูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ต่อไปก็เป็นแมกกาซีนมานะครับ แล้วก็จะเช็คดูว่าแมกกาซีนน่ะใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับผม เพราะสภาพเห็นไหมครับว่า มันขึ้นสนิมนะครับ ก็หวังว่านะ หวังว่าข้างในยังไม่เจ๊งนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็จะเช็คสภาพ dot นะครับผมว่า dot มันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับผม แล้วก็อย่างแรกเนี่ยก็คือจะทดสอบแมกกาซีน กับแบตไปพร้อมกันเลยนะ แบตตัวที่ผมทดสอบนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ผมเอาไปใช้ตอนลงสนามจริงเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ผมมั่นใจแล้วมันใช้งานได้นะครับ เพราะว่าผมเอาไปลงสนามอยู่บ่อยๆ ฮะ โอเค อันนี้คือหนึ่ง หนึ่งในข้อเสียของรุ่นนี้นะครับ ไอ้นี่นะครับผมคือ ปุ่มปลดหลังเต่ามานะครับ และมันหลุดพร้อมกับสปริงนะ ดังนั้นผมจะต้องใส่คืนก่อน อันนี้คือชิ้นส่วนที่มันหลุดตะกี้นะ นี่นี่ที่ที่หลุดตะกี้จะ เป็น นี่ที่หลุดตะกี้ก็คือเป็นสปริงเนี่ยสปริงนี้ แวบมาถึงตรงนี้เนี่ยคือพอผมกดหลังเตาลึกไปหน่อย หลังเตาเด้งสปริงพุ่งออกมาเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอ่ะ โอเค อย่างแรกนะครับผม เราจะทดสอบแบตมันก่อนนะครับ ว่าเครื่องในมันใช้ได้หรือเปล่าก็เราเอาแบตมาเสียบนะครับผม โอเค เสียบแบตแล้วนะครับผม จริงๆนะ ไอ้ตรงนี้มันจะมีช่อง มันจะมีช่องลึกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมผมเอานิ้วสอดเข้าไปได้ ตรงเนี้ยคือมันเอาไว้เอาแบตไปเก็บนะครับ เพราะว่า เวลาใส่แบตเราต้องใส่แบตตรงหลังเตาเนาะ ใส่เข้าไป เนี่ย แต่อันนี้มันยัดไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รุ่นของมันนะ อันนี้คือผมยืมมาใช้จาก เอ เค ตัวปกตินะ ก็คือเราต้องแบตมาใส่แบบยัดเข้าไปในรูนี้นะครับผม แล้วเราก็เอาหลังเต่ามาปิดปึ๊บเข้าไปนะครับ แต่ว่า ผมทำไม่ได้นะ เพราะแบตไม่ตรงรุ่นนะครับ แต่มันยังใช้ได้อยู่นะ แบตอันนี้ โอเค ทดสอบ อันนี้คือ Full Auto โอเค Full Auto ยัง โอเค ยังได้อยู่ Single โอเค มันยังได้อยู่นะครับผม ต่อไปก็ได้เวลาทดสอบนะครับว่ามันยิงออกหรือเปล่านะ เพราะมันตอบสนองกับแบตก็จริง แต่จะยิงออกหรือเปล่า อ่ะ นี่นะครับผม แมกกาซีนเดิมนะครับ สนิม ดูนะครับ อ่ะ เทให้ดูสดๆตรงนี้เลยนะ อ่ะ ใส่ ใส่แล้วนะ ปั่น อ่ะ ปั่นนะ อ่า ปั่น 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 ปั่นไปเรื่อยครับ จนสปริงมันเริ่มตึงแล้ว พอสปริงเริ่มตึงปุ๊บ ให้มาดูตรงปากเห็นไหม ลูก ลูกมันขึ้นละ เห็นไหม ลูกมันขึ้นแล้วแสดงว่ามันพร้อมยิงแล้วนะครับผม ทดสอบ โอเค กว่าจะเข้านะ ยิงว่าออกหรือเปล่า นะ ไม่มีเป้าซ้อมยิง ไอเนี่ยแหละ ยิงออกหรือเปล่า เอาไกลๆหน่อย นี่คือ semi นะครับ กดค้างออกลูกเดียวนะ semi ยังติดอยู่ ต่อไป full auto ถึงกับล้มเลยนะครับผม ต่อไป safe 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 กดไม่ลงนะครับ safe safe แล้วยิงไม่ออก โอเคนะครับผม ระบบเครื่องนงเครื่องในใช้งานได้อยู่นะครับผม แต่รู้สึกว่าบ่อแม็กไม่ค่อยดีนะ ส่วนเรื่องความแม่นนี่ผม ผมไม่รู้ด้วยสิว่ามันจะทดสอบความแม่นกันยังไงนะ แต่ถ้าเรื่อง เอฟ พี เอส ผมก็ไม่มีเครื่องจับเครื่องตรวจ เอฟ พี เอส นะ ก็ถือว่าเครื่องในมันยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ อาจจะยิง เอฟ พี เอส ไม่สูงเท่าตอน ตอนที่มันแบบใหม่ๆนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะว่า เอฟ พี เอส มันตกไปเยอะอยู่ โอเคนะครับผมก็ยิงได้ปกตินะครับ แบบที่มันควรจะเป็นนะครับ safe ใช้งานได้ full auto ก็ full auto จริงๆนะครับ semi ก็คือยิงออกลูกเดียวจริงกดค้างก็ออกลูกเดียวนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับผมที่ผมจะเช็คสภาพก็คือตรงนี้นะครับเป็น red dot นะครับ เดี๋ยวขอใส่หลังเต่าคืนก่อนนะครับผมโอเคนะครับผมใส่หลังเต่าคืนเรียบร้อยนะครับ ก็เช็คสภาพ dot เนาะ โอเคนะครับผม ดอทเขาเป็นแบบว่ามีฝาปิดมาให้ด้วยนะครับผมก็ ออกมาเป็นแบบนี้ อ่ะ ขอเปลี่ยนมาใช้กล้องหลังนะครับผม เพราะตะกี้กล้องหน้ามันไม่ยอมโฟกัสดอทนะ นี่ นี่นะครับผม นี่คือ สภาพของดอท ที่เขาแถมมานะครับผม อ่ะ ตอนนี้ก็เห็นได้ว่าน็อตมันขึ้นสนิมนะครับผม ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเป็นยางนะครับผม มันเอาไว้ปิดกันฝุ่นนะ อ่ะ นี่คือตัวดอทเอง อ่า นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใส่ถ่านให้ดูนะครับผมว่า มัน ว่าว่ามันยังทำงานได้อยู่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผม เอาน็อตสองตัวนี้ออกแล้วครับผม เสร็จแล้วก็อันนี้ออกมา มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม เสร็จแล้ว เราจะเปิดฝาใส่ถ่านโดยการที่ใช้แบบว่าประแจหกเหลี่ยมนะครับ ขัน ตัวนี้ออก ไซส์ใหญ่ไปฮะ โอเค เราจะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ไขมันออก เสร็จแล้วก็หงายมันขึ้นมา อ่ะ นี่คือสภาพนะครับของ ตัวใส่ถ่านนะ <laughs> รู้สึกว่ากาวตรงนี้ไม่ค่อยดีนะ ยางมันหลุดออกมาด้วย โอเค เดี๋ยวเอาถ่านมาใส่ให้มันก่อน นี่ครับผม ถ่านไซส์นี้ ก็เอาใส่เข้าไป นี่ เหมือนมีแม่เหล็กดูด ดูดให้ ให้ถ่านมาอยู่กับที่ด้วยนะ ก็ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่คืน ไป เอามาวางคืนก่อน เอ๊ะ อ่ะ ใส่คืนไปก่อน ใส่คืน ใส่ อ่ะ โอเค ตอนนี้มันควรจะทำงานนะครับผม แต่ตอนนี้คือแสงมันสว่างไปนะ เดี๋ยวผมจะเอามือมาบังให้ดูนะครับว่า ดอทมันเป็นยังไงนะ เห็นไหม เห็นไหม เฮ้ย ทำไมมันอ่อนอย่าง อย่างนี้นี่ เห็นไหม เห็นไหม ดอทมันจะเป็นแบบนี้นะ เออ รู้สึกว่าผมจะถ่ายในที่สว่างเกินไปหรือเปล่า มันเลย เห็นแสงดอทไม่ชัด หรือไม่ก็เป็นเพราะว่าถ่านมันอ่อนแล้วนะครับผม อันนี้คือถ่านผมแบบ ผมไม่ได้ไปซื้อใหม่นะ คือผมเป็นถ่านที่ผมซื้อทิ้งไว้นานแล้วนะครับผม ผมก็แบบ อ้าว หรือว่าไฟมันอ่อนวะเนี่ย นี่ นี่นะครับ คือศูนย์เล็งจุดแดงนะครับผม แล้วคือจริงๆมันปรับได้ด้วยนะ ปรับ นี่เห็นไหม มันก็ต้องใช้ประแจแบบหกเหลี่ยมมาปรับนะครับ หมุน เนี่ยครับไป หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ ปรับสูงต่ำให้มันได้นะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ปรับซ้ายปรับขวานะ แต่อันนี้ผมจะไม่ปรับให้ดูนะครับ เพราะว่า มันน่าจะดูไม่ออกนะ เพราะเห็นไหมนะกว่ากว่าจะให้กล้องเห็นได้นี่คือเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เหมือนว่าไฟมันจะอ่อนนะครับผม อันนี้ผมผมต้องขออภัยนะครับว่า ผมไม่รู้ว่าแบตมันต่อให้เราไม่ได้เอาใส่ในเครื่องอ่ะผมคือแบตนี้ผมไม่ได้ใช้แล้ว ผมก็ถอดทิ้งไว้เฉยๆนะ ผมไม่รู้ว่าแบตมันอ่อนตามกาลเวลาด้วย ก็ dot ประมาณนี้นะครับผม dot ก็ใช้งานได้นะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่เช็คสภาพไปหมดแล้วนะครับผมก็โอเคทุกอย่างมันยังใช้งานได้นะครับผมไม่มีอะไรเจ๊งนะครับ แต่ว่าสภาพมันอาจจะน่าสงสารหน่อยครับ ไม่เหมือนกับ กระบอกแรกเนาะที่ผมซื้อมาสภาพมันค่อนข้างดีเลย อันนี้คือแบบสภาพแบบเจ็บๆเลยนะครับ แบบ ผ่านสงครามมานักต่อนักแล้วนะครับผมก็ อ่ะก็อย่างน้อยมันใช้งานได้ก็โอเคแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวพวก ฟีเจอร์ยิบย่อยนะครับผมที่รุ่นนี้มีกันหมดเนาะไม่ต้องแต่งก็เป็นฟีเจอร์ของ ห่วงเนาะอันนี้เป็นห่วงที่ เอ เค ทุกรุ่นต้องมีกันเลยดีกว่าก็คือ ห่วงใส่สายนะครับ อันนี้คือห่วงหน้านะ ใส่สายสะพายได้นะครับผมแล้วก็ห่วงหลังอ่ะ ห่วงหน้าห่วงหลังนะครับอ่ะ แล้วก็ ฟีเจอร์ของแต่งข้างหน้านี้นะครับผมนี่ ก็คือ มันไม่ใช่ เอ เค ทุกรุ่นนะที่ที่จะใส่แบบ muzzle brake หน้าตาแบบนี้มานะครับผมแต่รุ่น Romania คือเขาใส่ muzzle brake นี้มานะและอันนี้คือผมไม่รู้นะครับว่า muzzle brake มันถอดยังไงนะถอดได้ไปยังไม่รู้เลยนะแต่มันหมุนๆได้นะ เริ่มหมุนและไอศูนย์หน้าก็ไปด้วยนะผมผมเลยไม่กล้ายุ่งนะ สภาพมันน่าสงสารใช้ได้เลย ส่วนศูนย์เล็งหลังนะครับ มันโดนเปลี่ยนเป็น dot นะแต่ว่าศูนย์เล็งหลังก็คือศูนย์เล็งหลังมันก็จะเป็นของต้นฉบับมันจะเป็นลักษณะเหมือนศูนย์เล็งหลัง เอ เค ทั่วไปเลยนะครับ ก็แบบมีปุ่มปรับ ไกลไกลใกล้ไกลนะครับ แล้วก็เปิดเปิดขึ้นได้นะครับ ก็เหมือน เอ เค ทั่วไปเลยนะ แล้วก็ ตัวนี้ อืม ตัวนี้พิเศษหน่อย โพลิเมอร์นะ ตัวด้ามจับโพลิเมอร์เนี่ย ถ้าเราจับด้วยถุงมือมันจะช่วยให้เรา มันมันจะช่วยให้ถุงมืออ่ะมันจับได้ดีขึ้นนะครับ ด้วยความที่ว่า คือถ้าเป็นมือเราอ่ะ จับไม้กับจับแบบโพลิเมอร์มันจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามันถ้าเราใช้ถุงมืออ่ะถุงมือมันมันไม่มีแบบรอยหยึกหยักหยึกหยักเหมือนมือเรานะทำให้ถุงมือเนี่ย บางทีมันจับไม้แล้วมันลื่น แต่ถ้าเอาถุงถ้าเราใส่ถุงมือถุงมือนิ้วกุดเงี้ยแล้วมาจับแบบโพลิเมอร์เงี้ย มือเราอ่ะจะจับมันมันจะจับแน่นจับจับแน่นแบบจับแน่นกว่าเวลาเราใส่ถุงมือแล้วมันเป็นกริบไม้แบบไม้ลงแลกเกอร์นะเพราะไม้ลงแลกเกอร์คือเรียบกริบเลยนะ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะแล้วโพลิเมอร์ที่ดีอย่างหนึ่งคือมันเบานะ เป็นวัสดุวัสดุโพลิเมอร์ข้อดีอันนี้อีกอย่างหนึ่งคือมันเบานะไอตัว ตัวด้ามด้ามจับโพลิเมอร์นะครับค่อนข้างเบาแล้วก็ด้วยขรุขระขรุขระของมันตรงนี้นะครับก็ช่วยให้ เวลาใส่ถุงมือแล้วมันจะจับได้ถนัดมือขึ้นแน่นมือมากขึ้นนะครับแบบเหนียวเออมันจะเหนียวติดมือมากขึ้นนะเออ แล้วก็ฟีเจอร์ตรงนี้นะครับผมพานท้ายนะครับผมเป็นพานท้ายพับได้แบบเป็นพานท้ายเป็นแท่งแบบ Romania นะพานท้ายพับได้ พับได้ ก็คือตรงนี้นะอันนี้คือที่ผมสังเกตนะเหมือนจะเป็นข้อผิดพลาดหรือสักอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราปรับเป็นซิงเกิลนะครับอันนี้คือ อันนี้ safe auto single นะอันนี้คือซิงเกิล ก็คือถ้าเราปรับเป็นซิงเกิลปุ๊บเราพับลงมา มันมันก็อยู่กับที่นะแต่ว่ามันจะไม่มันจะเห็นไหมมันมันจะมีช่องว่างระหว่างมันกับปืนอยู่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอ่ะมันควรจะไปชิดกับปืนเลยนะผมแต่มันก็ยังแน่นอยู่นะแต่จริงๆแล้วอ่ะ มันคือมันติดมันติดกับไอตัวปุ่มเวลาปรับเป็นซิงเกิลอ่ะตัว เปลี่ยนโหมดอ่ะมันจะชนกันเห็นไหม มันมันจะชนกันกับไอตัวพานท้ายนี่ มันจะชนกับตัวพานท้ายเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังติดแน่นอยู่นะซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นข้อผิดพลาดของกระบอกนี้กระบอกเดียวหรือว่าแบบ Romania ทุกรุ่นของ CYMA เป็นอย่างนี้หมดนะอันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าเป็นโหมดอื่นก็ไม่มีปัญหานะครับผม เนี่ยถ้าเป็นโหมดอ่ะ Full Auto ไม่มีปัญหา Safe ไม่มีปัญหา มีปัญหาอย่างเดียวคือซิงเกิลนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราจะปรับเป็นซิงเกิลตอนพับพานท้ายอยู่เนี่ยมันปรับไม่ลงเลยนะเห็นไหมมันนี่คือกดกดไม่ลงเลยดังนั้นนะครับผม อันนี้เหมือนจะเป็นข้อผิดพลาดของ กระบอกนี้หรือไม่ก็เป็นข้อผิดพลาดของ Romania ทุกรุ่นของ CYMA นะ ก็ประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็เป็นฟีเจอร์แบบ สวยงามนะครับก็เป็นฟีเจอร์ของหลังเต่านะครับหลังเต่าขรุขระ หลังเต่าก็เป็นหลังเต่าขรุขระไม่ได้ ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมแต่แค่มันสวยเฉยเนาะมันมันก็จะมีจุดเด่นของมันนะครับผม และตรงนี้ ตรงนี้ก็อันนี้คือก็เป็นของตกแต่งเฉยๆนะมันไม่ได้มันไม่เหมือนปืนจริงอะเนาะตรงนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับผม ต่อไปก็เป็นนี่กริบมือที่เป็นจุดเด่นของ Romania เลยนะครับผม กริบมือตรงนี้ กริบไม้เนาะจับถนัดมือนะครับผมเป็นไม้ลงแลกเกอร์นะมันก็จะจับได้ค่อนข้างถนัดมือนะจับ อ่ะ ก็ โอเคนะครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงแต่คือมันมันสบายมือมากนะ ก็คือ เออ ก็ <laughs> มันไม่มีอะไรจะอธิบายอะ แต่คือมันจับถนัดมือมากนะสำหรับ ตัว ไม้ของ Romania นะ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไอ ไอช่องคัดปอกเนาะ ก็ มัน มันสะใจดีนะ ช่องคัดปอกของรุ่น Romania นะ คือช่องคัดปอกรุ่น Romania คือช่องคัดปอกมันแบบว่า เห็นไหม มัน มันแบบ อ่า มันมีเสียงแบบแคกเงี้ย มันรู้สึกสะใจดีนะ อ่า แบบดึง เออ ตรงนี้ก็ <laughs> เอาไว้ดึงเล่นนะ เพราะมันสะใจดี เนี่ย เห็นไหม เสียง เสียงสะใจมากนะครับผม แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็เป็น เอ่อ ไอ้นี้ไม่รู้มัน มันคืออะไรนะ ไม่รู้ว่าในปืนจริงตรงนี้มันทำงานอะไร เนี่ย เห็นไหม ตรงนี้คือ เอ เค เอ เค สี่สิบเจ็ด ไม่มีนะ แต่เพิ่ง ผมเพิ่งมาเห็นใน Romania เนี่ยว่ามันมีไอ้นี่ด้วย ไม่รู้มันคืออะไรนะ ก็ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผม เพราะอันนี้ผมก็ไม่รู้มาทำ ทำอะไรได้นะ เพราะมันขยับอะไรไม่ได้เลย เป็นแบบ เป็นเหล็ก ดุนๆ แปะโปะไว้อย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าในชีวิตจริงในปืนจริงเนี่ย มันมีหน้าที่ทำอะไรนะ ไอ้ตรงเนี้ย ก็ฟีเจอร์ทั้งหมดมันก็มีอยู่เท่านี้นะครับผม ตัว Romania เนี่ย ถ้าจะให้ผมแบบเปรียบเทียบนะ มันเหมือนแบบว่า เหมือนเป็นกึ่ง กึ่งแบบว่า มันเป็น เอ เค ด้วยความ ความยาวของกระบอกมันเนาะ มันก็ยังคงความ เอ เค สี่สิบเจ็ด อยู่นะครับผม คือมันก็คือ เอ เค สี่สิบเจ็ด นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นรุ่น Romania นะครับผม ซึ่งรุ่น Romania เนี่ย มันก็ใส่ท้ายพับได้ขึ้นมานะครับผม ช่วยให้พกพาสะดวกมากขึ้นนะครับผม แต่ด้วยความที่หน้ามันยังยาวอยู่ มันก็มีความยังมีความแบบดุดันในสไตล์ของ เอ เค อยู่นะครับผม แล้วก็กริบไม้นะครับผมที่เป็นจุดเด่นของ Romania เลยนะครับผม ก็ช่วยให้เราจับได้ถนัดมือมากขึ้นเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว AK47 รุ่น Romania นะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าสภาพค่อนข้างสมบุกสมบันนะครับผมก็ เอามองโลกในแง่ดีนะ เวลาเราเล่นเราจะได้ไม่ต้องระวังไง เพราะว่ามัน มันเจ็บมาอยู่แล้วนะ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บมากกว่านี้อีก <laughs> ก็ตามนั้นนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่รับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเรานะครับ แล้วก็ถ้าชอบก็แบบคอมเมนต์ก็ได้ กดไลค์ก็ได้นะครับผม เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ถึงแม้ว่ารีวิวปืนมันจะรีวิวแบบปีละกระบอกอะไรเงี้ย เพราะว่ามันแพงเนาะ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ